สวัสดีค่ะใบคานะคะ ตอนนี้ก็ใบคาเป็นเชฟ แล้วก็เป็น founder ของ fit yum อ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่า fit yum คืออะไร fit yum นะคะเป็นขนมสำหรับคนฟิตฟิตที่แบบเฮ้ยเวลาเราออกกำลังกายเสร็จเนี่ยเราก็อยากจะให้รางวัลตัวเอง ก็อยากกินขนมนิดนึง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เราวิ่งแทบตายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แคลอรี่ burn ไปร้อยเดียว กินคำนึงก็ร้อยหนึ่งแล้วอะ่ะ ทีนี้เนี่ย fit yum เราก็เลยผลิตขนมออกมาที่แคลน้อยกว่าขนมทั่วไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน อย่างตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเป็นลาวาวงๆ ซึ่งปกติช็อกโกแลตวงๆเนี่ยจะทำจากช็อกโกแลตบวกกับวิปครีมใช่ไหมคะ ทีนี้ fit yum เราเปลี่ยนปรับปรุงสูตรนิดนึง เราเอาช็อกโกแลตมาใส่กับนมไขมันต่ำ มันก็จะทำให้ไขมันลดลงได้ ทีเนี้ยทุกคนก็สามารถอร่อยเหมือนเดิม แต่ว่ากินได้เยอะขึ้นค่ะ เพราะว่าแคลอรี่ต่ำลงนั่นเอง
That someday it would lead me back to you.
คอนเซปต์หลักๆของแบรนด์ fit yum เลยนะคะ เริ่มจากที่ตัวใบคา แล้วก็พี่ชายใบคาพี่ฟ้าใสเป็นคนออกกำลังกายทั้งคู่ แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเราไม่ได้กินคลีน ฉะนั้นเราใช้น้ำตาลจริง เราใช้เนยจริง เราใช้นมจริงนะคะ แต่ลดสัดส่วนลง เพราะว่าเราอยากให้คนที่ทานได้รสชาติของขนม original จริงๆ อืม ประมาณนั้นค่ะ
And I never want to leave.
สำหรับช่องทางติดตาม fit yum นะคะ ตามนี้เลยค่ะ
Fingers trace you every outline. Oh yeah, yeah. Paint a picture with my hands. Oh, back and forth we.